ข่าวดีหลังเดือนพฤษภาคมนี้ รัฐเตรียมแจกเงินให้อีก คนที่ได้รับสิทธิ์อยู่แล้ว ไม่ต้องลงทะเบียนอีก สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่หลังเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็จะเตรียมโครงการแจกเงินให้อีกนะคะ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องที่เคยได้รับสิทธิ์รายเดิมอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องลงทะเบียนซ้ำนะคะ ส่วนจะเป็นเงินอะไรและรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ นางสาวกุลยาตันติเตมิตร ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสสค.นะคะ ก็ได้เปิดเผยนะคะว่า ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการออกแบบโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 ซึ่งจะไม่ได้ต่อจากโครงการทันทีที่จบเฟสที่ 2 ในสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะคะ ซึ่งก็คาดว่าโครงการจะออกมาได้หลังจากที่โครงการเราชนะ และม.33 เรารักกัน สิ้นสุดในช่วงเดือนพฤษภาคม 2564 นะคะ โดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์รายเดิม ก็จะไม่ต้องลงทะเบียนใหม่อีกครั้งนะคะ เนื่องจากมีข้อมูลในแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วนะคะ ซึ่งเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจยังมีอยู่ถึงช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ซึ่งในช่วงก่อนเม็ดเงินจะหมดก็ต้องมาสรุปอีกครั้ง เพื่อให้มีเม็ดเงินออกมาดูแลเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะใช้งบประมาณจากพรก.กู้เงินในก้อนฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งมีวงเงินเหลืออยู่กว่า 200,000 ล้านบาท พร้อมกันนี้ก็ประเมินว่าผลการมาตรการจากการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐ ตั้งแต่โครงการคนละครึ่ง โครงการเราชนะจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งปี 2564 ได้ 0.8% ส่วนเป้าหมายที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังวางไว้ว่า อยากให้ปีนี้เศรษฐกิจโต 4% นั้น ก็จะต้องติดตามว่ามีมาตรการส่วนใดบ้างที่สามารถช่วยสนับสนุนได้ และยังมีปัจจัยสนับสนุนจากการฉีดวัคซีน ซึ่งหากมีการฉีดทั่วโลกก็อาจจะช่วยให้การท่องเที่ยวกลับมาได้ นางสาวกุลยากล่าวนะคะ นี่นะคะก็คือข่าวดีนะคะ ที่ในช่วงหลังเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็จะเตรียมโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 3 ออกมานะคะ ซึ่งคนที่เคยได้รับสิทธิ์รายเดิมอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องลงทะเบียนซ้ำอีกนะคะ เพราะว่าทางรัฐบาลนะคะมีข้อมูลในแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วนะคะ ส่วนรายละเอียดและวันที่ที่ลงทะเบียนคนละครึ่งในเฟสที่ 3 จะเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ ถ้าหากว่าทางช่องของเราทราบข่าวสารอะไรอัปเดตใหม่ๆนะคะ ทางช่องของเราก็จะรีบนำมาบอกกล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ